สิงหาคม รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก
มองโกเลียคือหนึ่งในแหล่งสุดท้ายที่ยังมีคนพบเห็นเจ้าปลายักษ์ชนิดนี้ครับ และผมจะเดินทางไปยังพื้นที่เขตหนึ่งของมองโกเลีย
ค้นหาปลาเทรายักษ์ในป่าลึกของมองโกเลีย พวกมันล่าเหยื่อทั้งใต้ดินและเหนือผิวน้ำได้อย่างไร ในเปิดโลกสัตว์ประหลาด
เฮวิลในโลกของปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยมีการถกเถียงกันว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะมีปลาไหลไฟฟ้า2สปีชีส์นะครับ
ปลาไหลไฟฟ้า ความสามารถน่าทึ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดทำให้พวกมันกลายเป็นสัตว์ที่ไม่มีใครอยากพบเจอ ในการเผชิญหน้าอันตราย
สัญญาณบ่งชี้ว่าอายุของมันมากถึง 700,000 ปีเลย มันเป็นอย่างแรกที่พาผมเชื่อมโยงกับฟลอเรส
มนุษย์มีสายพันธุ์มากกว่าที่เราคิด เผยปริศนาของคนตัวเล็ก บนเกาะของอินโดนีเซีย ในฮอบบิทสายพันธุ์ใหม่ของมนุษย์
ทะเลรอบพิโคและเกาะในอาโซสได้รับความอบอุ่นจากน้ำเชี่ยวที่ข้ามแอตแลนติกมาจากอเมริกาเหนือ
สัมผัสชีวิตในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ตั้งแต่เกาะอาโซสไปถึงไอซ์แลนด์ ในเปิดโลกแอตแลนติก เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนสิงหาคม ทางช่องสำรวจโลก Good TV โทร 02 026 3399